โอ้ยแห้งนะคันนี่ โอ้โหนี่ครับรถแรงจริง ขึ้นได้ไหม โอ้สูงครับ โอ้ยังรอคันนี้ โอ้เสียงไหม โอ้ยนี่สุดยอดของแท้ เอ้า ลักกี้สี่ร้อยซาวนี่หว่า ทีมงานชลบุรีหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมามึงกันครับผม คันนี้จะขึ้นพ้นไหม โอ้สองคันเลยครับ ทีมงานชลบุรีครับผม FXZ สามหกศูนย์ โอ้ยแห้งนะคันนี่ โอ้โหนี่ครับรถแรงจริง ถอนอีกรอบนึงถึงเลยนะนี่ โอ้หัวลาก เฮ้ยไม่ใช่รถพ่วง โอ้ยทางแห้ง โอ้โหสุดยอดนี่ครับ รถแห้งมันส่งมาได้ครับ โอ้โหสามหกศูนย์คันเมื่อกี้อย่างแรงเลยอ่ะ ฟังเสียงสิ โอ้เสียงไหม อย่างเอาอ่ะ โอ้เสียงยังไม่หายเลย โอ้โหสุดยอดครับผม สามหกคันมังหันไม่แห้งคักกว่า ใส่มานี่ไม่ต่ำกว่า อย่างอย่างต่ำต้องมีห้าสิบห้าตันนะครับเนื้อเนื้อนี่ มาอีกคันแล้วครับผม FXZ สามหกศูนย์ อ้าวส่งหรือเปล่าคันนี้ ทีมงานชลบุรีนะครับ ถอนเกียร์ไปหนึ่งดอก ไป เดินทางปลอดภัยครับ สามดอก โอ้โหยาวไปรถไฟเลย สี่ดอก ผลหรือยัง โอ้ถอนเกียร์หาเทียครับคันนี้ อ่าเดินทางปลอดภัยครับผม อ่าใครอยู่ดอกครับรถใหม่มันเปลี่ยนเกียร์ง่ายอยู่ อู้มาอีกคันแล้วครับน่าจะเป็นอ้อยหนองแซง ใส่สูงมาเลยคันนี้ รอด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูกัน FXZ สามหกศูนย์ โอ้ใส่สูงครับแก ดันแล้วครับดันแล้ว ขึ้นได้ไหม โอ้สูงครับ โอ้ยังรอฮะนี้ โอ้เสียงไหม โอ้ยนี่สุดยอดของแท้ น่าจะเป็นโรงงาน อีสานหรือเปล่าครับแบบนี้ถ้าไปมิตรผลนี่ไม่รอดแน่ๆ อ้าวผ่านครับผม มาอีกคันแล้วครับผม น่าจะเป็นฮีโน่นะครับ ฮีโน่ข้อเกษตรนะครับสูงมาก เอาครับถอนเกียร์ไปแล้วหนึ่งรอบ ซูโม่ สองรอบ ไปครับผม ถอนสามรอบแล้ว เอาครับอึดใจเดียวจะถึงแล้ว โอ้ข้านขึ้นไปแล้วครับข้านขึ้นไปแล้ว อ้าวหายใจโล่งแล้วครับถึงไปถึงจุดนั้นนะหายใจโล่งแล้ว นี่แหละครับผมเขาเอิ้นว่าสามแยกสางเสี่ยวหม้อสามแยกสางเสี่ยว ถ้าไม่แรงจริงมีเครื่องร้อนครับผม เอา ถ้าชมขั้นต่อไปครับ เอาครับผมเดี๋ยวมาดูหัวลากคันนี้หน่อยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ถ่ายหัวลากนะครับปีนี้ เดี๋ยวมาเมืองขึ้นหม้อนี่ครับผม ว่าจะขึ้นชิวหรือเปล่า ซีรีส์ห้าร้อย วัยรุ่นสามแปดศูนย์ โอ้ขึ้นไหวไหม สบายครับผม เอ้า จิก้าจิก้า เอ้าสุดหล่อมาแล้ว เอาทางโน้นไปถึงยัง โอ้หัวลากครับผม ไปได้ยังครับอ้าวโค้งแล้ว แต่ว่าผมถามเจ้าของคนขับแล้วนะครับ ไอ ผมถามว่าหัวลากกับรถพ่วง อันใดใช้อ้อยได้หลายกว่ากันครับเขาจะว่ารถพ่วงใช้ได้หลายกว่าหัวลากนะครับ หัวลากใส่ได้ไม่ถึงรถพ่วงนะครับรถพ่วงใส่ได้เยอะกว่า อ่ะ จากที่ผมสอบถามข้อมูลมาจากคนขับรถนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ โอ้มีแต่รถมาไม่มีรถไปเลย เอ้า ลักกี้สี่ร้อยซาวนี่หว่า โอ้ซีดีห้าร้อย โอ้อย่างจวดเลย ล็อกกี้สี่ร้อยซาว หก ดับเบิลยู จี ตัวแรงเลยคันนี้